ฮ่าฮ่าฮ่า พักนี้มีแต่พวกมนุษย์อวดดีมาที่นี่ บางก็อยากจะพบข้า หรือไม่ก็มาเพื่อจัดการกับข้า แต่ว่าคนที่พูดกับข้าแบบนี้ ก็มีเจ้าเป็นคนแรกนี่แหละ นักบวชหนุ่มเอ๋ย อีกอย่างแกน่ะเป็น summoner และยังจะทำพันธสัญญากับข้าอีก น่าสนใจจริงๆ ทำให้ข้าหายหงุดหงิดเลย เจ้านี่ คุยสนุกดีนะ โอ้ เอาลูกกวาดไหม อ่ะอ่า เขาพูดมากจัง ไม่คิดเลยว่าวิญญาณมืดของนักรบผู้โด่งดังจะเป็นคนแบบนี้ นี่มันเหมือนกับได้เจอคุณตาข้างบ้านที่เจอเพื่อนสนิทเลย เอ๋ ลูกกวาดนี่ เก็บมานานเท่าไหร่แล้ว รสชาติมันแปลกๆนะ ข้าไม่คิด นี่ว่าเจ้าจะกินสิ่งนั้นเข้าไป ขอนับถือเจ้าจริงๆ นักบวชหนุ่มเอ๋ย มันน่าจะเกินร้อยปีแล้วหรอมั้ง บ้าจริง รีบโชว์หน้าแกให้ฉันดูได้แล้ว จริงๆ แล้วข้าก็เพิ่งตื่นมาในฐานะปีศาจเมื่อไม่นานมานี้เอง ข้าเคยเป็นหัวหน้าอัศวินของอาณาจักรที่มีชื่อว่าอาลูคัน แต่ข้าก็ยังไม่รู้อยู่ดี ว่าทำไมถึงได้เป็นอมตะแบบนี้ อืม ข้านึกไม่ออกจริงๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าคิดมาตลอดว่ายังมีเรื่องที่ยังทำไม่สำเร็จในโลกนี้อยู่หรือเปล่านะ นี่ ฉันว่านายทำให้เรื่องให้มันงงไปมากกว่าเดิมอีกนะตะแก ในท่านพันธสัญญายังจำได้ไหม ราชาที่ข้ารับใช้ก็ตายไปแล้ว อาณาจักรเองก็ล่มสลายไปแล้ว การรับใช้เจ้านายคนอื่นก็ยังยอมรับไม่ได้อยู่ดี ฉันคิดว่านายอยากรู้ว่าฉันมีความสามารถพอที่จะให้ติดตามหรือเปล่าสินะ ก็ย่อมได้ แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่ง จงใช้พลังทั้งหมดเพื่อสู้กับฉันซะ ไม่อย่างนั้น ทั้งหมดนี้ก็ไม่มีความหมายอะไร ทำตัวแบบนี้ต่อหน้าสิ่งที่เหนือกว่าอย่างข้า เจ้านี่น่าสนใจจริงๆ มนุษย์เอ๋ย ชอบต่อสู้ขนาดนั้นเลยเหรอ รีบๆทำให้มันจบจบเถอะนา เข้ามาเลยตะแก ข้าไม่ใช่ตะแก ชื่อของข้าคือเจราร์ดจำไว้ให้ดีล่ะเจ้า priest หนุ่ม ฉันเองก็ไม่ใช่ priest เคลวินต่างหากเว้ย เอานี่ไป วินสเลต ตุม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  เขากันการโจมตีของฉันและของโคโตะได้หมดเลย ในท่านเจราร์ดกำลังใช้ Clairvoyance ด้วยสิ่งนั้นเขาจึงสามารถคาดการโจมตีที่จะเข้ามาได้ในระยะเวลาสั้นๆ priest หนุ่มเอ๋ยจะทุ่มสุดตัว หรือจะทำให้มันไร้ประโยชน์ข้าพูดถูกใช่ไหม Cliff Wall ระเบิดตัวเองหรือ สลัมนี่ คงจะมีความสามารถตามเจ้าของมัน เอาละลงดาบของข้าบ้าง ฮึบ นายท่านทำทุกอย่างเพื่อหลบไปด้านข้างเดี๋ยวนี้ แอร์บรัส อันตรายอันตราย เรายังไม่เห็นรูปแบบการโจมตีนั่นเลยกาวสปริต เอ๋ยเอานี่ไป อยู่ในท่าแบบนั้นยังโจมตีได้อีกเหรอเนี่ย โอ้โหชิง อย่างที่คิดไว้เลยแข็งแกร่งจริงๆแต่ว่านะ Extreme Gravitation Force ชู่ นี่มันอะไรเนี่ย อ่ะนี่มันอะไร เป็นการเพิ่มแรงโน้มถ่วงรอบตัวศัตรูเพื่อผนึกการเคลื่อนไหวแล้วมันจะถูกขยี้เอานะแต่แก ข้ายังไหวกับอีแค่นี้น่ะทำไรข้าไม่ได้หรอก คุณคะ อ่ะอ่ะ ข้าจำมันได้แล้ว ชูดราเราอยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิริเซียท่านต้องทำลายอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เดรามิสุท่านราชาอารุคันที่รักของข้าอารุคันอาณาจักรอันสงบสุขที่สนใจแต่การเกษตรเป็นหลักถึงแม้จะเป็นอาณาจักรเล็กๆผู้คนก็อาศัยอยู่กันอย่างสามัคคีมันเป็นบ้านเกิดของข้าจนวันหนึ่ง คนส่งสารของอาณาจักรริเซียที่อยู่ทางตะวันตกของทวีป เอลซิดราได้มาที่แห่งนี้นี่รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา หยุดก่อนเจราด คำตอบของข้าก็ยังเหมือนเดิมท่านซินดรา อารุคันจะไม่เปิดศึกกับเดรามิสุเกรงว่าคงต้องให้ท่านกลับไปเจ้าเอลส่งสารนั้นจากไปพร้อมกับคำขู่ท่านราชาผู้หลักแหลมจำคำข้าไว้ถ้าท่านไม่ทำตามประสงค์ของริเซียท่านจะต้องชดใช้กับความอวดดีของท่าน คุณคะเบตตี้คุณต้องปกป้องโคนี่ลูกสาวของเรา อืมข้าสาบานจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกของเราเบตตี้ไม่นะ ท่านราชาก็ยอมจำนนต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไม่กี่วันหลังจากนั้นอารุคันได้ล่มสลาย ขอบคุณกับความภักดีจนตอนนี้ หลับให้สงบเถอะ ในฐานะสหายร่วมรบข้าก็อยากทำหลุมฝังให้อย่างดีแต่ว่า ร่างกายของข้าเองก็ถึงขีดจำกัดแล้วข้าไม่รู้จะทำอย่างไรดีอ่ะเกือบลืมไปเลย ลูกกวาดหน่อยไหมโคนี่ ไม่เอาน่ะ กล้าดียังไงถึงมาทำกับอาณาจักรอารุคันที่นั่นเป็นทุกอย่างสำหรับข้าอึล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยตายจ้ะเจ้าพรีสหนุ่มบวคริตู ไม่มีอะไรมาชดใช้ความเจ็บปวดของข้าได้ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ Extreme Gravitation Force หมอไปซะ ตอนนี้แหละโคโตะ เป่าเจ้านั่นให้ปลิวไปเลย Maximum Overdrive โคนี่เบตตี้ฉัน ตรวจสอบแล้วว่านี่คือชิ้นส่วนชุดเกราะของนักรบวิญญาณทมิฬจริงๆ หรือก็คือ คำขอถูกทำให้สมบูรณ์แล้ว แกนี่มันเยี่ยมจริงๆเจ้าหน้าใหม่ นายกำจัดได้ถึงปีศาจนักรบที่โด่งดังเลยนะ ข้าน่ะรู้สึกรำคาญเจ้าบ้านี่มาตลอด แต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ คุณเคลวิน quest คราวนี้ถูกจัดไว้ในระดับ D แต่คุณก็ยังจัดการมันได้อย่างสบาย หัวหน้ากิลด์ก็เลยตัดสินใจขึ้นระดับของท่านให้เพื่อเป็นการขอบคุณ ฉันดีใจนะที่ทุกอย่างจบได้ด้วยดี คุณเคลวินเนี่ยชอบทำอะไรให้คนอื่นแปลกใจอยู่เรื่อยเลยนะคะ ก็นะ ฉันเองก็ตกใจเหมือนกัน ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนั้น แม่หนูที่แผนกต้อนรับนั่น ไม่คิดว่าน่ารักงั้นเหรอ บางทีเธออาจจะเป็นคนที่ดีที่จะมายืนข้างๆท่านนะ ท่านราชา ข้าราชบริวารของเคลวินเจ็ดช่อง เมลฟีน่าไม่ทราบ โคโตะสลัมเกรนโทเนีย เลเวลสิบห้า เจราดวิญญาณอัศวินเลเวลห้าสิบสาม เดี๋ยวสิ นายท่าน ของมั่นฉันไปแล้วนะ และเขายังบอกด้วยว่าพวกเราเป็นเนื้อคู่กัน อะไรนะ อย่ารีบร้อนนักสิ ข้ายังไม่ได้นึกถึงการมั่นของท่านราชาเลยนะ ฉันพูดจริงๆนะอ้าเลิกยุ่งกับหัวของฉันทีได้ไหม เจราด ฉันบอกให้หยุดเรียกฉันว่าพรีสหนุ่มก็จริง แต่ไม่ได้ให้เรียกว่าราชานะ ผู้ที่อัศวินรับใช้ก็ต้องเป็นราชาสิ แล้วก็เจ้าเมลฟีน่า ฉันจำไม่ได้ว่าไปมั่นกับเธอตอนไหนนะ เธอแค่ใช้ฉันเป็นข้ออ้างจัดการธุระของพระเจ้าสินะ เอ๋ เออ นั่นมัน นายท่านข้างหน้ามีคนอยู่ โอ้ย เลิกโกหกได้แล้ว ฉันรู้นะว่าเธอจะเบี่ยงความสนใจ โอ้ โอ้แม่ วันนี้อากาศดีว่าไหมล่ะ เป็นวันที่เหมาะกับการผจญภัยสำหรับเด็กหนุ่มแบบเธอเลยนะ ก็จริง ตอนนี้ผมมีพลังเหลือเฟือ พอจะไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยล่ะ เด็กหนุ่มนี่สปิริตล้นเหลือดีจริงๆ อย่าลืมพักผ่อนร่างกายบ้างล่ะ แต่ไม่ใช่คุณเหรอครับที่เสนอเรื่องนี้มาน่ะ ใช่ไหมครับ ท่านหัวหน้ากิลด์ อย่างที่คิดเลย เคลวินคุงผู้โด่งดัง ถูกต้องตามที่เธอบอกนั่นแหละ ฉันคือหัวหน้ากิลด์นักผจญภัยของสาขาปาซูลิโอ อีกอย่าง ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามเธอนะเคลวินคุง จริงๆแล้วเธอน่ะ แย่จริง เราประมาทความสามารถของชายคนนี้ไป เป็นคนจากโลกอื่นสินะ ชื่อลิโอ skill ตรวจสอบระดับ A skill ปกปิดระดับ B เสร็จกัน